ว่าก่อนมากินดอกแม่
โอ้หวาน
พ่อพ่อเลย นี่ตัวนึงอีกตัวนึง
เห็ดตัวใหญ่มัน
ออก
หมดแล้วกับพ่อ เศร้าเบิ่งมันบอกหลายแล้ว โอ้ยดาดาเอ้ยเฮือ
น่ะมาแล้ว
ไม่แท่งตายของอ่ะ ขึ้นมาน่ะ
มันจะกิน
ใช่เขาเลี้ยงใครจะกิน
เอาใกล้ๆปากมัน
ไอ้ไอ้ไทยมาเท่ากี่ไอ้
อันนึง
อันนึงคนนี้แดงกระเป๋าเฮียบัน
นี่ก็เป็นอีเห็นนะครับ เป็นเม่นใหญ่นะครับ ครับสถานที่แห่งนี้ก็เป็นวัดหนองปลาขาวนะครับ เป็น สถานศาสนศึกษานะฮะ ที่นำสัตว์ต่างๆนะครับมา ไว้ภายในวัดนะครับมาทำเป็นสวนสัตว์ส่วนมากก็เป็นสัตว์ที่บริจาคมานะครับ
มันสงสัยว่าเป็นตัวนี้อันนี้กับพังพ่อนั่นกับพังพ่อนั่นล่ะ
จะเป็นนกอินทรีนะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นไก่ฟ้าหลังเทานะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ ที่หายากนะครับหาดูได้ยากนะครับ ไม่ค่อยจะมีละ ในแถบบ้านเรานะครับ ครับนี่ก็เป็นกรงของนกยุงนะฮะ นกยุงลำแพนนะครับพอเจอตัวเมียก็จะอวดนะครับ ความสวยงามของตัวเองนะฮะอันนี้เป็นตัวผู้นะครับที่กำลังแผ่นะฮะ นกยุงลำพึงนะครับ